คนที่เงียบหายไปไม่ได้คุยกันแล้วตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ เขาจะกลับมาคุยกับคุณอีกหรือเปล่านะคะ มันมีคำถามที่ เอฟ ซี พี่เมย์นะคะ ถามมาแล้วอยากจะให้จัดคลิปนี้ให้ว่าคนที่ไม่ได้คุยกันแล้ว คนที่ห่างกันไปนะคะ เขาจะกลับมาพูดคุยอีกไหม จะมาทำความเข้าใจปรับความเข้าใจและจะกลับมาในเส้นทางชีวิตของคุณอีกหรือเปล่านะคะ ทีนี้นะคะ เอฟ ซี ขอมาพี่เมย์ก็จัดให้นะคะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่นะคะอธิษฐานกับไพ่นะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้นของคุณไว้เลยนะคะ ค่ะ ขอต้อนรับ เอฟ ซี พี่เมย์นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้พลังงานดึงดูดนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานของคุณ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากรู้ว่าใครคนนั้นที่เขาเงียบหายไปไม่ได้พูดคุยกัน เขาอยากจะกลับมาพูดคุยกับคุณหรือเปล่านะคะ มาดูกันพร้อมๆกันเลยนะคะ นึกถึงหน้าเขาแล้วก็อธิษฐานถามไพ่พร้อมๆกันเลยค่ะ ไพ่ทาโรตขา ใครคนนั้นของ เอฟ ซี พี่เมย์ คนที่เขาเงียบหายไปไม่ได้คุยกันแล้ว เขาจะกลับมาพูดคุยกับ เอฟ ซี พี่เมย์อีกหรือเปล่าคะ ไพ่หล่นลงมานะทุกคน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Justice นะคะ The Justice คือไพ่บอกเรื่องราวแบบนี้ค่ะว่า ถามว่าเขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณหรือเปล่านะคะ ให้มองเห็นถึงหนทางแบบนี้สำหรับไพ่ใบนี้คือเรื่องราว Justice ก็คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่เสมอกันนะคะ เป็นสิ่งที่ยุติธรรมในเรื่องราวที่เกิดขึ้น ถ้าคุณนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าได้ทุ่มเททำอะไรลงไป แล้วมันมีเรื่องราวอะไรที่เขาจะต้อง เขาเรียกว่า ต่างคนต่างตอบแทนต่างคนต่างสร้างความ balance ซึ่งกันและกัน ถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการจากกันไปเงียบหายกันไป มันเป็นเหตุเป็นผลที่มันยังไม่กระจ่างชัด มันจะกระจ่างชัดแล้วมันจะเกิด ความยุติธรรมเกิดขึ้น สิ่งที่เป็นผลของการกระทำที่เกิดขึ้นถามว่าเขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณไหม หมายความว่าถ้ามันเป็นเหตุเป็นผลในสิ่งที่ถูกต้องที่เขาจะต้องกลับมาพูดคุยมาเคลียร์กันนะคะ มันก็เป็นเหตุเป็นผลที่มองได้ว่าเขาจะกลับมา แต่ถ้ามันเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นมาแล้วมันมองว่ามันสมควรแก่เหตุแก่ผลที่เขาเงียบหรือเขาจากไปนะคะ มันสมเหตุสมผลและรู้ได้ สิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นมันก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะตอนนี้ถามว่าเขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณอีกหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณมองว่า มันสมเหตุสมผลที่เขาจะต้องกลับมาพูดคุยกันนะคะ เขาก็จะกลับมา เพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็คือสิ่งที่คุณทำคุณจะได้รับสิ่งนั้นตอบแทนนะคะ เพราะว่า พี่เมย์จะบอกแบบนี้ว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือไพ่ The Justice สิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปผลผลตอบกลับคุณจะได้สิ่งที่คุณทำคุณคาดหวังว่าคุณจะได้สิ่งไหนกับการกระทำของคุณและสิ่งเหล่านั้นถ้ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในความยุติธรรมในความ balance แล้วสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าพี่เมย์ไม่แน่ใจว่าเรื่องราวของคุณทั้งคู่มันเป็นเรื่องอะไรนะคะแต่ถ้าสมมุติว่ามันคือความถูกต้องที่เขาจะต้องกลับมาพูดคุยกับคุณให้เข้าใจเขาจะกลับมา แต่ถ้ามองว่าที่เขาเดินจากไปเงียบหายไปมันเป็นเหตุเป็นผลและสมควรจะเป็นแบบนั้นไพ่ขึ้นมาบอกว่าสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นนะคะแต่พี่เมย์ไม่รู้ว่าสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ควรคุณย่อมรู้ว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้คือมันสมเหตุสมผลมันเกิดด้วยเหตุและผลของมันและเหตุและผลเหล่านั้นมันจะทำสิ่งให้เราให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นงงหรือเปล่า พี่เมย์กลัว เอฟ ซี พี่เมย์งงมากเลยอ่ะ คืออะไรยังไงนะคะขอชัดๆอีกหนึ่งใบนะคะถามไพ่กันตอนนี้เลยนะคะว่าไพ่ทาโรต์ค่ะ ใครคนนั้นนะคะที่ไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ยคนที่ เอฟ ซี พี่เมย์นึกถึงเขาจะกลับมาพูดคุยกับ เอฟ ซี พี่เมย์ไหมคะขอชัดๆเลยค่ะ กลับมาไหมไพ่ขึ้นมาเป็นเจ็ดดาบนะคะเนี่ยพี่เมย์ไม่กล้าฟันธงเพราะอะไรคะสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นผลจากการกระทำนะคะกับไพ่ใบนี้การกระทำสิ่งใดมันเป็นคือไม่ว่าคุณจะทำอะไรเหตุผลใดที่เขาจากไปมันจากไปเพราะว่าเหตุผลที่คุณมันจากไปเพราะว่าเหตุที่คุณทำจากที่เขาเงียบหายหรือไม่คุยมันเกิดจากเหตุของการกระทำนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่เมย์เลยไม่กล้าฟันธงแต่พอไพ่ใบนี้ออกมาเราถามว่าเขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณไหมไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดดาบ ตอนนี้ถ้าบอกว่าจะกลับมาไหมถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมายังไม่มีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกันนะคะพี่เมย์ไม่ได้เข้าข้าง เอฟ ซี นะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาตามคำที่เราถามนะคะเพราะว่าเราถามแล้วไพ่ขึ้นมาด้วยเหตุด้วยผลด้วยพลังงานของคุณตอนนี้พลังงานของเขาตอนนี้ด้วยพลังงานของเขาตอนนี้คือเขาจะยังไม่กลับมา พูดคุยเขาจะเก็บมันไว้นะคะเขาจะเก็บมันไว้แต่เขายังนึกถึงเรื่องราวเหล่านั้นมันคือการเก็บซ่อนความรู้สึกมันเป็นการปิดบังไม่เปิดเผยนะคะเรื่องราวเหล่านี้มันยังไม่กระจ่างชัดเขาจะยังไม่เคลียร์อะไรยังไงใดๆทั้งสิ้นเท่ากับว่าไพ่ใบนี้มาบอกว่าเขาจะยังไม่กลับมาพูดคุยกับคุณนะคะและเราจะถามต่อให้พี่เมย์ถามต่อให้แล้วตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะคะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะการที่เขาเงียบไม่พูดไม่คุยและยังไม่กลับมาพูดคุยหรือว่าเคลียร์ใจกันนะคะสิ่งที่เขาคิดอยู่ตอนนี้คืออะไรคะ สิ่งที่เขาคิดอยู่ในตอนนี้นะคะเขาคิดถึงเรื่องราวของคุณทั้งคู่ที่คุณทั้งคู่ทะเลาะกันมันยังคลุกรุ่นอยู่ในอารมณ์มันยังเป็นเรื่องราวที่เขาไม่สามารถที่จะยกมันออกจากใจหรือให้อภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นการทะเลาะกันอาจจะมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยวาจาคำพูดใช้คำพูดที่รุนแรงทำให้เจ็บปวดเสียใจด้วยกันทั้งคู่แล้วนี่คือเป็นเหตุนะคะณตอนนี้อารมณ์ของเขาความรู้สึกของเขายังบาดเจ็บยังเจ็บปวดเสียใจกับการทะเลาะกันในครั้งนั้นเขายังนึกถึงคำพูดที่ทำให้เขาบาดเจ็บอยู่เขายังมีความรู้สึกบาดเจ็บและความรู้สึกการทะเลาะกันมันยังครุกรุ่นอยู่มันยังไม่จบความรู้สึกเหล่านั้นถ้าให้พี่เมย์แนะนำนะคะ ตัวของ เอฟ ซี พี่เมย์เองนะคะถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้คุณจะต้องให้อภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้อภัยทั้งเขาให้อภัยทั้งตัวเองแล้วก็รักษาพลังงานตัวเองนะคะการให้อภัยและการยกโทษนะคะแล้วก็การที่เรารักตัวเองรักตัวเองและมอบความรักให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะส่งต่อความรักให้เขาให้เขานะคะรับรู้ได้ถึงความรู้สึกความรักที่ส่งไปแล้วอารมณ์ความรู้สึกโกรธของการที่ทะเลาะเบาะแว้งของเขานะคะมันจะดาวลงถ้าเขารับรู้ถึงความรู้สึกคุณถ้าตอนนี้นะคะเขายังนึกถึงเรื่องราวทะเลาะกันเนี่ยเขาจะยังไม่พูดคุยเขาจะยังไม่กลับมาคุยกับคุณแน่นอนเรื่องราวที่เขาคิดอยู่ตอนนี้คือคิดถึงเรื่องราวที่คุณทะเลาะเบาะแว้งกันมาดูไพ่อีกใบนะคะและคิดเรื่องราวอะไรอีกนะคะ เขายังส่องดูคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะไม่วางตาด้วยนะคะและคิดถึงเรื่องราวที่ทะเลาะกันแต่เขาจะยังไม่กลับมาพูดคุยกับคุณแน่นอนนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ของคนที่เป็นธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะไพ่ขึ้นมาอาจจะเป็นของคนอ๋อคนธาตุลมหมดเลยนะคะเป็นคนธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะกับไพ่ที่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าตอนนี้คนที่เงียบหายไปแล้วไม่ได้คุยกัน ถามว่าเขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณไหม จะกลับมาเคลียร์ใจกันไหมณตอนนี้พลังงานของเขายังไม่กลับมานะคะ เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี พี่เมย์นะคะ แล้วคอยติดตามคลิปดีๆกับหัวข้อดีๆในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ